สวัสดีครับจิ๊บครับวันนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง เอ็มเอฟโกสต์ กันนะครับซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นอนิเมะแนวที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าไม่ได้ดูกันบ่อยสักเท่าไหร่นะครับซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแข่งรถนั่นเองโดยที่อนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอนิเมะแข่งรถชื่อดังอย่าง Initial D ด้วยก็ขอเริ่มรีวิวในส่วนของตัวเนื้อเรื่องกันเลยนะครับก็สำหรับ เอ็มเอฟโกสต์ แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอนิเมะที่ทำเนื้อเรื่องออกมาได้ค่อนข้างที่จะเล่นใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงของความเป็น Initial D จากที่ Initial D เนี่ยจะเป็นการแข่งกันแบบว่าเป็นเหมือนบ้านๆมานัดแข่งกันนะครับในส่วนของ เอ็มเอฟโกสต์ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการแข่งแบบทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเลยนะครับมีการแข่งตารางรอบคัดเลือกมีการแข่งรอบชิงในแต่ละสนามมีการวัดอันดับถ่ายทอดสดไปทั่วโลกก็เรียกได้ว่าสเกลต่างกันขึ้นมามากพอสมควรเลยนะครับและนอกจากสเกลของการแข่งจะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยในส่วนของตัวรถก็มีการเพิ่มขึ้นมาแบบมากพอสมควรเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าเราแทบจะเห็นแต่ซูเปอร์คาร์วิ่งกันในการแข่งแต่ละรอบเลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนครับผมว่าความน่าสนใจของตัวเนื้อเรื่องก็คือการที่เขามีกฎการแข่งขันที่ทำให้สามารถใช้รถแบบคละประเภทมาลงแข่งด้วยกันได้นะครับสำหรับใครที่พอจะเข้าใจเรื่องรถหรือว่าพอฟังสเปครถที่เขาอธิบายในเรื่องแล้วเข้าใจเนี่ยก็คงจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างของรถแต่ละคันเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เข้าใจเรื่องรถนะครับผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยก็คือรถของตัวเอกนะครับอย่าง Toyota 86 GT เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าเมื่อเทียบกับรถคันอื่นๆในเรื่องเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า ขับกันตรงๆเนี่ยแข่งกันตรงๆเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีทางชนะเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นรถที่สเปคแบบว่าเมื่อเทียบกับคันอื่นแล้วเนี่ยเครื่องยนต์คืออ่อนมากนะครับก็คือเอาง่ายๆเหมือนเอารถบ้านไปแข่งกับรถสปอร์ตเลยว่าอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของตัวรถ point ของมันเนี่ยสำหรับตัวของ เอ็มเอฟโกสต์ ก็คงจะมีความคล้ายกับ Initial D ก็คือในส่วนของ Initial D เนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงตัวของ Project D และความหมายของมันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของ เอ็มเอฟโกสต์ ก็คงจะเป็นในเรื่องของกฎการแข่งขันที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะมีการเฉลยในเรื่องของความหมายจริงๆของกฎนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับก็จะเป็นความ น่าสนใจของตัวเนื้อเรื่องตรงนี้สำหรับผมก็ในส่วนของ character นะครับสำหรับ เอ็มเอฟโกสต์ ผมก็คิดว่าในส่วนของ character ที่เด่นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเหล่านักแข่งนะครับที่เรียกได้ว่ามี character ที่ค่อนข้างโดดเด่นเอามากๆแล้วก็คนที่มีภาพลักษณ์จริงๆที่ดูเป็นภาพลักษณ์แบบนักแข่งเลยนะมีอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะครับในการแข่งในเรื่องเนี่ยคือเรียกได้ว่า แต่ละคนมาคือใส่ชุดธรรมดามาพอจะแข่งก็คือใส่แค่ถุงมือ อาจจะเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็มาขับรถแข่งกันโดยที่ก็ไม่ได้ใส่ชุดแบบแข่งรถแต่อย่างใดในการแข่งขันที่ดูจะเป็นทางการเอามากๆนะครับก็เรียกได้ว่าแปลกดีเหมือนกันก็แน่นอนครับว่าพอเป็นอนิเมะแนวนี้แล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ต้องชมเลยก็คือในเรื่องของงานภาพนะครับตัวของรถเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก็บ detail รายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครอันนี้ผมยังสองจิตสองใจอยู่เลยว่าเอ้ยมันเป็นตัวละคร 3D หรือว่า 2D กันแน่ซึ่งถ้ามันเป็น 3D เนี่ยสำหรับผมผมถือว่าเอ้ยมันเริ่มมาอยู่ในจุดที่มันทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนมากแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ติดกับตัว 3D มากเพราะว่าพอมันมีการใช้ 3D เนี่ยมันจะทำให้ไอตัว 3D อ่ะมันเด่นออกมาจากภาพเอามากๆเลยนะครับแต่ว่าพอดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยถ้าเป็น 3D อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ผมไม่ได้ติดอะไรนะครับเพราะว่าในส่วนของ Initial D นะครับก็รถเนี่ยก็เป็นตัว 3D อยู่แล้วอาจจะมีความแตกต่างกันตรงที่ Initial D ส่วนใหญ่เขาจะแข่งกันในช่วงกลางคืนนะครับมันก็เลยมีการใช้ในส่วนของความมืดมา ปิดในบางส่วนออกไปแต่ว่าพอเป็น เอ็มเอฟโกสต์ ที่แข่งกันหลักๆเป็นกลางวันแล้วเนี่ยมันก็เลยเห็นภาพอะไรหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเคลียร์มากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะติดจริงๆสำหรับภาพก็คงจะเป็นเรื่องของตัว motion blur ที่มันทำให้ ตัวรถมันดูอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆแล้วนะครับสำหรับงานภาพก็ในส่วนที่ผมยังติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือตัวการแข่งขันเนี่ย1 race เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับอีกทั้งแล้วเนี่ยการแข่งเนี่ยก็มีรถหลายคันเอามากๆเลยนะครับหลายตัวละครมันก็เลยทำให้การแข่ง1ครั้งเนี่ยนอกจากมันจะนานแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการแบ่งไป เล่าในแต่ละกลุ่มของตัวละครที่อยู่ในแต่ละช่วงของสนามด้วยนะครับเช่นกลุ่มอันดับ1 2 3 4 5 6 7 8อะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้เราดูแล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่มันดูไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นแบบเรากำลังเห็นตัวเอกกำลังจะประชิดจะแซงแล้วเนี่ยเขาอาจจะตัดภาพไปอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังแค่แบบขับไล่ตามกันเฉยๆหรือว่าอาจจะกำลังแซงกันอยู่เหมือนกันอย่างนี้นะครับสำหรับผมแล้วมันค่อนข้างจะเสียในด้านความต่อเนื่องไปพอสมควรเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครแน่นอนครับผมว่า เอ็มเอฟโกสต์ เนี่ยก็จะมีตัวละครจาก Initial D มาอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งบางตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับผมแล้วนึกไม่ออกนะครับว่าตอนที่ตัวละครตัวนี้อยู่ใน Initial D เนี่ยเขาเป็นใครเขาทำอะไรสนิทกับใครนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาน่าจะมีการเล่าด้วยภาพมาให้เราเห็นสักหน่อยว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้ตอนอยู่ Initial D หรือว่า Project D เนี่ยเขาเป็นใครทำอะไรเกี่ยวข้องยังไงด้วยนะครับคือเรื่องเนี้ยเขาแค่ เล่าเป็นบทสนทนามากกว่าว่าเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นใครสนิทกับใครซึ่งบางทีเราก็นึกภาพไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวของ Initial D แน่นอนว่ามันก็เป็นอนิเมะที่ไม่ได้ฉายไปแล้วแบบปี2ปีนะครับมันนานเอามากๆอยู่เหมือนกันคือถ้าจะให้นึกออกเลยเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับผมคือถ้าจะให้นึกออกเนี่ยมันก็มีแต่พวกตัวละครที่เด่นๆอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัวของ2พี่น้องทากาฮาชิหรือว่าตัวของตัวเอกอย่างทาคุมิอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอนึกออกแต่ว่าพอเป็นตัวละครอื่นๆแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าพูดยากเหมือนกันถ้าจะให้นึกออกมานะครับก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมยังติดอยู่จริงๆเลยก็คือในเรื่องของช่วงจบนะครับคือผมเริ่มสงสัยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงดูที่รู้สึกว่าเอ้ย1เลสมันกินเวลานานเอามากๆเลยนะครับจนคิดว่าแทบจะไม่เหลืออะไรให้เล่าอีกสักเท่าไหร่คิดว่าก็อาจจะเล่าในส่วนของการใช้ชีวิตของตัวละครหรืออาจจะเล่าประวัติของตัวละครนะครับในช่วงท้ายก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดการแข่งขันต่อเลยในช่วงแบบตอนสุดท้ายนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยการที่มันตัดในช่วงที่มันกำลังแข่งกันอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับคือถ้าตัดในช่วงที่ก่อนจะเริ่มเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังพอเข้าใจได้หรือมันยังดูโอเคกว่านะครับคือเหตุผลเลยก็คือณตอนนี้ตัว เอ็มเอฟโกสต์ เนี่ยก็คือแค่ประกาศวันฉายภาคต่อไปแค่ว่าในปี 2024 นะครับมันไม่ได้มีประกาศแบบเป็นวันเฉพาะมาเลยว่าเฮ้ยเราจะฉายวันนั้นวันนี้นะในส่วนของภาคต่อผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่กับการตัดจบที่มันเริ่มอีเวนต์ไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้ายังแบบเพิ่งจะเริ่มอย่างเงี้ยเพิ่งจะแบบว่ากำหนดวันแข่งหรือกำลังจะเตรียมตัวไปแข่งแล้วมันตัดจบตรงนี้พอดีผมว่าผมยังโอเคมากกว่า พอมันตัดจบโดยที่มันเริ่มแข่งกันไปแล้วอ่ะมันก็เลยให้ความรู้สึกแปลกๆเพราะว่าถ้าในส่วนของภาค2มาเนี่ยแล้วเขาไม่ได้เล่าย้อนอะไรมากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับไปดูภาคแรกในช่วงท้ายก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับก็เรียกได้ว่าดูตัดจบแบบไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผมก็สรุปโดยรวมนะครับสำหรับอนิเมะ เอ็มเอฟโกสต์ ก็เรียกได้ว่าหลายๆอย่างก็มีความคล้ายคลึงกับ Initial D อยู่นะครับหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปอาจจะด้วยยุคสมัยแล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ในส่วนของการแข่งการทำรถเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับใครที่ชอบรถเนี่ยน่าจะต้องไม่พลาดเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายังติดก็คือเรื่องของความต่อเนื่องในการเชียร์เพราะว่าผมก็จะติดภาพจากความเป็น Initial D ที่เขาแข่งกันแค่ทีนึงเนี่ยแค่2คันภาพมันก็จะไม่ได้ตัดไปมากสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ตัดไปคันหน้าก็คันหลังนะครับแต่พอเป็น เอ็มเอฟโกสต์ ที่แข่งกันแบบว่า10กว่าคันอย่างเงี้ยภาพมันก็จะตัดไปแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรอย่างงี้นะครับมันก็เลยค่อนข้างเยอะไปสักหน่อยมันก็เลยเสียความต่อเนื่องตรงนี้ไปด้วยในการแบบเชียร์หรือว่าลุ้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูนะครับและยังไม่รีบผม แนะนำว่ารอภาค 2 มาก่อนแล้วค่อยดูภาคแรกก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รีบเพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการ ตัดจบแบบ part 1เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่รีบก็รอภาค 2 มาแล้วจบก่อนก็ได้นะครับ จะได้ดูแล้วมันจะได้มีความต่อเนื่องกันเลยก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในวันนี้ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ